สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร หัวข้อในวันนี้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ <laughs> กำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรมันพอมาสู่ชีวิตของเราหรือคำพูดที่หนุนน้ำใจเนี่ย มันจะทำให้เรามีกำลังและไปต่อได้ กำลังใจเป็นตัวที่ทำให้เราไปต่อได้นั่นเอง ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นกำลังใจให้กับเราที่เราจะ เติบโตขึ้นใช่ไหมครับพอไปเข้าโรงเรียนครูบาอาจารย์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจทำให้เราเรียนรู้หนังสือหนังหาได้ดีเมื่อเติบโตมาทำงาน หัวหน้างานก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานร่วมกับองค์กรนั้น แม้กระทั่งทีมงานที่เป็นทีมงานของเราในองค์กรที่หนุนน้ำใจเราก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานด้วยเช่นเดียวกัน พระเจ้าเนี่ยรู้ว่ามนุษย์ทุกคนต้องการกำลังใจ พระเจ้าจึงให้มีบางคนหรือใช้บางคนเพื่อมาหนุนใจเราหรือพูดบางสิ่งบางอย่างให้กับเราเพื่อให้เรามีกำลังใจในการไปต่อในการทำงานต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดตามพระเจ้าหรือการรับใช้พระองค์นะครับ ฉะนั้นการตอบสนองที่จะเป็นกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่พระเจ้าปรารถนาก็คือว่าหนึ่ง เมื่อมีคนมาให้กำลังใจกับเรานะเราต้องขอบคุณเขา และให้พูดสำคัญคือพูดถึงสิ่งที่ทำให้เราได้รับกำลังใจ ทำให้เราอยากจะไปต่อเช่น มีคนมาชมเราในเรื่องว่าเราสอนดีเราขอบคุณสำหรับสิ่งที่หนุนน้ำใจทำให้ผมมุมานะที่ศึกษาคำสอนเพื่อจะสามารถไปถ่ายทอดให้คนได้รับกำลังใจได้อีกมากมายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สองก็คือว่า ถ้า เป็นการชมที่มาจากผลงานที่รวมๆกับคนอื่นด้วยเนี่ยเราอย่าลืมที่จะชมหรือให้เกียรติกับเพื่อนร่วมงานด้วย เพื่ออะไรจุดประสงค์ก็เพื่อว่าเพื่อปกป้องความหยิ่งผยองของเราไงวะบางทีเราเอาความดีจะใส่ตัวแต่ว่าเรื่องอื่นๆเราไม่ได้ที่มีคนช่วยเหลือเราเราไม่ได้พูดถึงจุดประสงค์ก็คือเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทีมงานของเราได้รับกำลังร่วมด้วยกับเราแค่นั้นเองนะครับฉะนั้น กำลังใจจะเป็นตัวที่พระเจ้าปรารถนาหรือจะนำไปสู่ความหยิ่งก็ขึ้นอยู่กับท่าทีของเราในการตอบสนองที่ได้รับกำลังใจนั้น ในสุภาษิตบทที่27ข้อ2บอกว่าจงให้คำสรรเสริญนั้น ออกมาจากคนอื่นไม่ใช่ปากของเรา และจงให้คำสรรเสริญมาจากคนต่างถิ่นไม่ใช่จากริมฝีปากของเรานั่นหมายความว่าให้เราดำเนินชีวิตถวายพระเกียรติพระเจ้าในการสำแดงออกถึงสิ่งที่เราได้รับต่อบุคคลอื่นก็จะเป็นทำให้ผู้อื่นพูดมาเองว่าได้รับกำลังจากเราคนต่างถิ่นก็จะมาพูดมาเองว่าเขาได้รับกำลังใจผ่านชีวิตของเรานะครับขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ